องนุ๊ก โดนตก <laughs> อายอ่ะ ไม่แต่งหน้าแป๊บนึงนะปะ <laughs> น้องนุ๊ก happy birthday นะ เขินนะนี่พี่น่า oh my god ต้องทำยังไงอะลุกมาต้องทำยังไงดีอะ นี่เป็นดาราปะเนี่ย <laughs> ทำไมตื่นเต้นนะ <laughs> เดี๋ยวไป cap ที่นุ๊กพิมพ์มาก่อนได้ป่ะแป๊บนึงมันอยู่ตรงไหนอะ <laughs> เธอ ขอบคุณพี่สานะครับหัวใจด้วยไหม อุ้ยเอาทำหน้ายิ้มก่อน เดี๋ยวทุกคนห้ามแซวแล้วนะ อุ้ยจะกด save จะไปกดปิด <laughs> นี่ แต่ save การหมดเลยอะ โชคดีนะใช้แอปอะ ตายแล้วเหงื่อแตกเลยอะ ทุกคน ห้ามเอาจ๊ะจ๋าเสียอาการไปลง TikTok บอกเลย แต่ลงก่อน ที่คนไปแซวแต่เรื่องทัวร์บ้านสิงห์อะแซวเยอะดีแต่อายอะ แต่ไม่ทันคิดจริงๆว่าทัวร์ลงแบบทัวร์ลงอะ พอพูดบ้านสิงห์ทัวร์ก็แบบ ค่ายเพลงมีค่ายทัวร์อะไรเงี้ย จริงเหรอ คุณเลส ขอบคุณค่ะคุณโก้ปลื้มหมอ ไม่รู้เลยแต่เห็นแต่รูป จะได้รับรูปที่น้องนุ๊กถ่ายรูปกับงานของจ๋าแล้วอันหนึ่ง คิดถึงนะจ๊ะฟ้า I love แต่จะยังไม่เห็นคลิปจะไม่รู้ว่า จะต้องขอคลิปตรงไหนไม่รู้ขอกับใคร ถ้ามีฝากส่งให้จ๋าได้นะ นี่ตัวเองแซวแต่เรื่องทัวร์บ้านสิงห์นะแต่อาย เหรอคะดูตรงไหนเหรอคะ อ๋อจะทราบแค่ ขอบพระคุณค่ะ เนี่ยแซวอะ TikTok เหรอคะนี่จะไปสมัคร TikTok แล้วนะ ชื่อจ๊ะจ๋าฟลาวเวอร์แต่ยังลงคลิปไม่เป็น แต่ไม่รู้จะลงคลิปอะไรเลยค่ะ ไม่ใช่ลงไม่เป็นหรอกจะสมัครแล้วมีคนตาม1คนคือแอดมินจะเอง ชื่อจ๊ะจ๋าฟลาวเวอร์อันชื่อเหมือน IG เลย คุณครูกระต่ายน้อยสวัสดีค่ะ ล้อตัวเอง พี่กี้ลงคลิปแล้วจ๋าต้องทำยังไงอะไปดูดเหรอ ไม่ทำไมเดียตื่นเต้นอะ อยากจะย้ายเขาตีลังกาเลยอะ ขอบคุณค่ะ ให้น้องนุกตีลังกาบนหน้า backdrop จะได้ปะ จ้ะให้จ๋าไปเต้นใน TikTok ไม่เอา